วันนี้นะคะพาทุกคนมาแจกโปรโมชั่นพรวนอเนกประสงค์6จาก18 นิ้วเข้าร่องอ้อยของ KK กันนะคะ เฉพาะสีส้มเท่านั้นนะคะ เป็นแบบ PTO ราคาเหลืออยู่ที่ฟังดีๆนะคะ 37,000 บาทค่ะ นี่เลยนะคะถังปุ๋ยสแตนเลสแบบนี้นะคะ ของจริงที่เราจะไปส่งให้มีฝาปิดถังปุ๋ยให้นะคะ ปุ๋ยลง 50 กิโลต่อไร่ มีเฟืองปรับปุ๋ยแถมให้แบบนี้ครบชุดพร้อมข้อต่อโซ่นะคะอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานใช้กับรถเข้าร่องอ้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวใบผานะคะได้ทั้งหมด 6 ใบนะคะ เป็น 2 พวงนะคะ ใบจักนะคะ แล้วก็ใบกลมนั่นเองนะคะ รวมแล้ว 6 ใบจาก 2 กลม 4 นะคะ มี 2 พวงพวงละ 3 ใบนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ PTO นะคะ ก็จะเบานะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานกันตัวนี้เนี่ยฮอตฮิตของเราเลยนะคะ นี่ให้ลูกค้าดูสวยงามนะคะ เป็นสีส้มตัวเทาแบบนี้นะคะ หัวเกียร์อย่างดีทุกอย่างอย่างดีหมดเลยนะคะ รับรองเลยว่าลูกค้าเอาไปใช้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคานี้ไม่มีไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะจำนวนจำกัดนะคะ แค่ 5 ตัวเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม 60650299526 ประกันครบประกันเต็ม 6 เดือนเหมือนเดิม อะไรทุกตัวซื้อได้จากทางบริษัทนะคะ บ๊ายบาย